สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ข่าวเด่น ทูตมิตรภาพรุ่นใหม่จากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสัมผัสประสบการณ์เป็นนักร้องหนึ่งวัน ดอกไม้ไฟข้ามแม่น้ำหนึ่งสามหนึ่งสี่ที่นิวไทเปจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ผลไม้อบแห้งสามารถทดแทนผลไม้สดได้หรือไม่ หลีกเลี่ยงอาหารที่ส่งผลเสียเพื่อปรับปรุงปัญหาการนอนไม่หลับ โปรดติดตามรายงานต่อไปนี้ทูตมิตรภาพรุ่นที่สองของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสัมผัสประสบการณ์เป็นนักร้องหนึ่งวัน สถานีบริการเมืองไทเปสังกัดกองงานเขตเหนือของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงมหาดไทยได้จัดหลักสูตรเสริมสร้างความสามารถสำหรับทูตมิตรภาพรุ่นที่สองและได้เชิญอู่เจิ้งเยี่ยนนักร้องนำวงดนตรีชนเผ่าอาเหมยจากฮัวเหลียนมาเป็นวิทยากร ในระหว่างหลักสูตรอู่เจิ้งเยี่ยนได้เริ่มต้นการสอนนักเรียนรุ่นใหม่ด้วยเกมจังหวะง่ายๆจากนั้นเข้าสู่การฝึกการออกเสียงโดยเน้นการใช้ลมหายใจการควบคุมกล้ามเนื้อในการออกเสียงและการออกเสียงที่ถูกต้องเพื่อให้นักเรียนได้สัมผัสกับการใช้เทคนิคผ่านการร้องเพลงจริงเขาได้สอนนักเรียนร้องเพลงบัลลาดสองเพลงพร้อมทั้งปรับแก้ปัญหาเกี่ยวกับระดับเสียงการออกเสียงและเสียงที่ผิดพลาดทีละจุดนักเรียนในชั้นเรียนได้พัฒนาทักษะการร้องเพลงผ่านการมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นประกายแสงนิวไทเป้หนึ่งสามหนึ่งสี่ไฟประทัดข้ามแม่น้ำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม กิจกรรมไฮไลท์ประจำปีของนิวไทเป้ประกายแสงนิวไทเป้หนึ่งสามหนึ่งสี่ไฟประทัดข้ามแม่น้ำจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณท่าเรือประมงต้าซุยท่าเรือศุลกาและฝั่งซ้ายของอ่าวกาบาในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ข้ามทั้งฝั่งต้าซือและฝั่งกาบาเป็นกิจกรรมไฟประทัดข้ามแม่น้ำเพียงรายการเดียวในไต้หวันและจะเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวต้องไปเยี่ยมชมอีกครั้งไฮไลท์ของไฟประทัดข้ามแม่น้ำในขณะเดียวก็เป็นงานคอนเสิร์ตที่เหล่าแฟนเพลงทั่วไต้หวันรอคอยอย่างใจจดใจจ่อโดยซูเปอร์จูเนียร์ แอล เอส เอส จะขึ้นแสดงในฐานะศิลปินปิดท้ายนำเสนอเพลงฮิตและการแสดงอันทรงพลังปิดท้ายงานแสดงไฟประทัดข้ามแม่น้ำนิวไทเปอย่างสมบูรณ์แบบ ผลไม้อบแห้งสามารถทดแทนผลไม้สดได้หรือไม่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผลไม้แห้งกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับคนที่มองหาของว่างเพื่อสุขภาพไม่ว่าจะใส่ในโยเกิร์ตตอนเช้าหรือกินเป็นขนมยามบ่ายก็ดูสะดวกและมีประโยชน์แต่ผลไม้อบแห้งสามารถทดแทนผลไม้สดได้จริงหรือ กรมส่งเสริมสุขภาพแห่งแห่งชาติได้โพสต์ข้อความบนเพจ Facebook กินอย่างสุขภาพดีชี้ให้เห็นว่าผลไม้แห้งที่วางจำหน่ายตามท้องตลาดมักมีการเติมน้ำตาลทรายขาวหรือเครื่องปรุงเพื่อเพิ่มรสชาติโดยเฉพาะผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเช่นมะม่วงอบแห้งสับปะรดอบแห้งซึ่งอาจมีปริมาณน้ำตาลและแคลอรี่สูงเกินไปการบริโภคในระยะยาวอาจไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนอกจากนี้ผลไม้อบแห้งจะมีปริมาณลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับผลไม้สดทำให้การกินแบบหยิบกินเรื่อยๆนั้นง่ายต่อการบริโภคเกินปริมาณในบางครั้งการกินผลไม้อบแห้งเป็นขององว่างก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ควรเน้นการบริโภคผลไม้สดเป็นหลักเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาน้ำตาลและสารเติมแต่งจากผลไม้อบแห้งการรักษาสมดุลของอาหารเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการมีชีวิตที่สุขภาพดีอย่างแท้จริง หลีกเลี่ยงอาหารกระตุ้นการนอนไม่หลับเพื่อปรับปรุงการนอนหลับ การนอนไม่หลับเป็นปัญหาทั่วไปในสังคมสมัยใหม่ มีผู้คนหลายล้านคนในไต้หวันประสบปัญหาการนอนไม่หลับทุกคืนจากการวิจัยของศาสตราจารย์จ้างหืนแหนมหาวิทยาลัยการแพทย์เฉิงกงพบว่าอัตราการนอนไม่หลับในไต้หวันสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในกลุ่มคนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี ซึ่งมีอัตราสูงถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการนอนไม่หลับสูงสุดในเอเชียนอกจากปัจจัยด้านความเครียดและอายุแล้วการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสมก่อนนอนเช่นคาเฟอีนอาหารที่มีน้ำตาลสูงไขมันสูงและอาหารรสจัดก็สามารถรบกวนการนอนหลับได้เช่นกันหากต้องอการปรับปรุงการนอนไม่หลับควรหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้และบริโภคอาหารที่อุดมไปด้วยทริปโตเฟนแคลเซียมแมกนีเซียมและวิตามินบีเช่นปลาถั่วผลิตภัณฑ์จากนมและถั่วเปลือกแข็งซึ่งสารอาหารเหล่านี้ช่วยทำให้อารมณ์มั่นคงผ่อนคลายระบบประสาทและช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ